ครับสำหรับคลิปที่แล้วเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรอัจฉริยะในคอนโดเบื้องต้นไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการวางแผนการปลูกพืชในคอนโดคู่มือสำหรับนักเกษตรมือใหม่ซึ่งจะประกอบไปด้วย 2 เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกคือการวางแผนการปลูกพืชในคอนโดและเรื่องที่ 2 การจัดเตรียมวัสดุปลูกรวมทั้งเครื่องมืออุปกรณ์การปลูกพืชในคอนโดครับสำหรับในเรื่องแรกนะครับการวางแผนการปลูกพืชในคอนโดมิเนียมนะครับสิ่งแรกที่เราจะต้องคำนึงถึงคือเราจะต้องรู้จักพืชที่เราจะปลูกเป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายพันธุ์การเพาะเมล็ดการย้ายต้นกล้าการดูแลรักษาหรือแม้แต่กระทั่งการเก็บเกี่ยวตลอดจนการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวครับทั้งนี้เพื่อประสิทธิภาพในการปลูกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปริมาณและคุณภาพของพืชที่เราจะปลูกครับและสิ่งสำคัญที่เราต้องรู้ก็คือเราจะต้องรู้ว่าพืชที่เราปลูกนั้นสามารถนำไปประกอบอาหารชนิดใดได้บ้างเรื่องต่อมานะครับการจัดเตรียมวัสดุปลูกและอุปกรณ์การปลูกพืชในคอนโดมิเนียมเมื่อเราทราบชนิดพืชที่เราต้องการที่จะปลูกแล้วสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงคือระบบที่เราจะใช้ในการปลูกพืชที่เราต้องการยกตัวอย่างเช่นอุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ด้านหลังผมเหล่านี้ครับ